ระพีพรรณ รังสรรค์ สั่งสอนศิษย์ ทุ่มเทจิตวิญญาณครูผู้อาทร เพื่อศิษย์มีความรู้คู่คำสอน ด้วยใจพลีเพื่อศิษย์ไม่แปรผัน ถึงคราเมื่อเรือจ้างต้องวางพาย ส่งศิษย์หลายรุ่นข้ามตามความฝัน พาเรือน้อยคล้อยเคลื่อนผ่านเดือนวัน จวบจนวันสิ้นสุดหยุดวางพาย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิธิพรรณ มูสิกะอุปถัมภ์ เป็นลูกของคุณครูระพีพรรณนะคะ มูสิกะอุปถัมภ์เป็นลูกคนโตค่ะ ปัจจุบันนะคะ รับราชการครูอยู่สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสงคราม โรงเรียนวัดช่องลมธรรมโชติค่ะ ตลอดระยะเวลาที่คุณแม่นะคะ ปฏิบัติงานนะคะ ทั้งในฐานะของคุณครู แล้วก็ในฐานะของคนที่เป็นแม่ที่ดูแลลูกทั้งสามคนมานะคะ คุณแม่ไม่เคยขาดตกบกพร่องหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งเลย เห็นคุณแม่นะคะ ตั้งแต่เด็กๆ เวลาคุณแม่ไปทำงานก็จะพาเราสามคนเนี่ยไปด้วยเสมอ ก็คือไม่ทิ้งทั้งความเป็นแม่ แล้วก็ทำหน้าที่ครูได้อย่างดีมากด้วยนะคะ คุณแม่มีความอดทน มีความเข้มแข็ง มีพลังที่ล้นไปด้วยพลังที่เป็นบวกอะค่ะ เลยทำให้ลูกทั้งสามคนเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็มีแรงสู้นะคะ จนสุดท้ายเนี่ยคุณแม่ก็สามารถที่จะผลักดันลูกทั้งสามคนเนี่ยให้เรียนจบในสถาบันที่ดี แล้วก็มีงานทำที่มั่นคงทุกคนนะคะ คุณแม่เป็นผู้หญิงที่เก่งมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจอเรื่องทุกข์ใจหรืออะไรก็แล้วแต่อุปสรรคใดๆเนี่ยเราจะนึกถึงคุณแม่เสมอ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยผ่านมันมาได้ทุกทุกครั้ง แล้วหลังจากนี้ไปเนี่ยก็ถึงเวลาที่คุณแม่จะได้วางไม้พาย ได้วางสิ่งที่คุณแม่แบกมาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณแม่จะได้วางลง แล้วก็ได้พักนะคะ ได้พักสักทีแล้วถึงเวลาแล้วค่ะที่ลูกทั้งสามคนเนี่ยจะได้ดูแลคุณแม่นะคะ หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ของเราสามคนแล้วค่ะ ที่จะทำให้คุณแม่เนี่ยได้พักผ่อนอย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่คุณยายอย่าง อย่างไม่ต้องกังวลใดๆแล้วนะคะ ขอให้หลังจากนี้ไปคุณแม่มีแต่ความสุขสมหวังค่ะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่เป็นแม่และเป็นคุณครูที่ดีเสมอมาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องพลอยนะคะ ก็เป็นลูกคนที่สองของมามีค่ะ แล้วก็ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัท แอล จี Electronics Thailand จำกัดนะคะ เป็นตำแหน่ง Senior Engineer แผนก ออกแบบแล้วก็พัฒนาเครื่องปรับอากาศค่ะ สำหรับความในใจที่มีต่อมามีนะคะ ก็ภาพที่เห็นชัดเลยก็คือ หม่ามีเป็นคนที่แบบมี energy positive มากๆ เป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องนี้ก็คือไม่ว่าจะไปที่ไหนเนี่ยก็คือจะคอยแบบสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็ความสนุกสนานให้กับที่นั่นเสมอค่ะ ก็เรื่องของ ความเป็นแม่ก็ ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี เขาเก่งทั้งงานในบ้านทั้งงานนอกบ้านเลยค่ะ ไม่รู้เขาทำได้ไงแต่ว่า อืมถือว่า เป็นแบบอย่างที่ดีให้เราแบบ ทำตามแล้วก็ สามสิบกว่าปีแล้วเนาะ มันมีไม่ไม่ต้องกังวลแล้วไม่ต้องคิดมากแล้วนะคะ ก็ลูกทุกคนทำงานมั่นคงแล้ว ก็พักผ่อนได้แล้ว แล้วก็ใช้ชีวิตได้มีความสุขได้แล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วเดี๋ยวพวกลูกดูแลมามีเองไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องกังวลอะไรแล้ว ลูกสามคนก็ ทุกคนก็เป็นคนดีแล้วก็ ก็อยากจะบอกว่า ลูกว่าลูกโชคดีที่ได้เกิดเป็นลูกมามี เพราะว่าคุณตาก็เคยบอกว่าแบบ ในบรรดาลูกแปดคนพี่น้องนี่คือมามีเลี้ยงลูกดีที่สุดเลย แต่ก็จริงค่ะ เพราะว่าดุดุกับลูกจริงๆ <laughs> ดุก็จนได้ดีนั่นแหละ เออไม่มีอะไรแล้ว ขอบคุณแม่นะคะ แล้วก็ พักผ่อนได้แล้ว เดี๋ยวพวกลูกเนี่ยก็ทำหน้าที่ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องเพื่อนนะคะ เป็นลูกคนสุดท้องของคุณครูระพีพรรณ มูสิกอุปถัมภ์ค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทมิตซูบะเอเชีย อาร์ แอนด์ ดี นะคะ เป็นวิศวกรทดสอบระบบไฟฟ้าให้กับรถยนต์ค่ะ แล้วก็ความรู้สึกที่มีต่อคุณแม่ อยากจะบอกคุณแม่ว่า คุณแม่เป็น single mom ที่เก่งมาก เป็นทั้งแม่แล้วก็เป็นทั้งครูได้สมบูรณ์แบบมากค่ะ คือ เอ่อ อยากเก่งให้ได้ครึ่งของแม่ ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม แล้วก็ เนื่องในโอกาสที่คุณแม่จะเกษียณนะคะ อยากจะให้คุณแม่ได้พักผ่อนให้เต็มที่ ใช้ชีวิตให้มีความสุข ไม่ต้อง ไม่ต้องตื่นก่อนหกโมงอีกแล้ว เพราะว่า <laughs> อยากให้แม่พักเยอะๆนะคะ แล้วก็ เราสามคนรักแม่แล้วก็ภูมิใจในแม่คนนี้มากค่ะ
คุณครูระพีพรรณ คุณความดีสง่าด้วยจรรยายิ่งเอ่ย ครูเพาะบ่มปัญญา ข้าพร้อม ระพีคือแบบอย่างศึกษา เกิดก่อศิษย์รัก พันนามข้า ควรนบน้อม ส่งให้สุขเกษียณ